นิ่งไว้นิ่งไว้นะ ไม้เดียว มันลงแค่ทีเดียว micro jig โอ้โดดโดดโดด โดด micro jig โดด ดูดิมันจะเอาขึ้นได้ไหมเนี่ยดูดิน้องคนนี้จะเอาขึ้นได้ไหมครับ โดดโดดโดด มันใช้ micro jig ไม้เดียว ทีเดียวเท่านั้นยกยกยก micro jig โดนเลย โอ้โดดตูมโดดตูม โห โอ้โห กุเลาใหญ่นะครับโดนแล้วน้องชายผม โทรศัพท์กูพังแน่ๆงานเนี้ย น้องเอาเอา gripper มาปะ
ไม่มีอะไรมาเลย
ยกเลยงานนี้ยกไปเลย ยกไปโอ้โหโทรศัพท์กูจะพังแล้วงานนี้ กูใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เฮ้ยโอ้โห โอ้โห นี่ไงมันกินหน้าฝนเหรอกูเราหน้าฝนเหรอเต็มปาก เต็มโทรศัพท์ด้วย ให้หนูยกขึ้นมาเลย เฮ้ยเอ็งสูบกัญชาเลยเหรอ
อยู่ซ้าย
นึกว่าสูบกัญชาสูบกัญชาสูบด้วยกันได้ นั่นไอ้สูบไม่ขำเงี้ย ยกมาเลยน้อง ปิดเบรกหน้าลอกยกขึ้นมาเลย ยกเลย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  ยกฟุ้งโอ้โหไอคนนี้มีของ คนนี้เต็มปากเลยทีนี้ black fly แน่นอนใช่หรือเปล่าไม่รู้ ป๊อป dark ครับ อุ้ย ไม้แรกมันก็โดนแล้ว กัดป๊อป กูเราแว่นกูเราแว่น สีเหลืองทองสำเนาถูกต้องปะ จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนดูดิ โอ้ป๊อปสามดีอยู่ โอ้โห ยาวขวดน้ำนะครับ จรวดทางเรียบหรือเปล่าครับ